ทั้งบนทั้งล่าง
เอาพี่น้องเนาะ มาตาม
บอกก็บ่ได้จักบาทดอก
แนวทางแม่น้อย
หมดตัวปุติ
เนาะ
นั่นแหละ มันเมื่อฮอดเมื่อไม่เชื่อ
แนวทางแม่น้อยเนาะ
เออ
บอกลูกชายไปแล้วกัน
ฮะ
ของลืมจ้อยบ่ได้จักบาท
อ้าว
โทรมาว่าให้อยู่เมื่อวานนี่
อ่ะ
เนาะ เพิ่นก่อนสิไป
ยังบอกผมอยู่นั่น
เออ
บอกไปยัง แม่บอกคือพ่อแม่ลืม
เอาไปยังเนาะบัดนี้
เออ เออ
ไปฟังเบิ่งครับ
เป็นไงก่อนแม่
บ่คือพ่อยังเนาะบัดเนาะ
ฮะ
โอ้ย บ่หันบ่คือพ่อบอกลูกไปแล้วก็แล้วเลยเนาะ
เพิ่นสิให้คักแท้
ว่าจักบาทซ้ำ
เป็นจังได๋แม่
อ้าว เนาะ
เออ ก็ยังว่า
เป็นจังได๋เนาะ คือว่าได้ทั้งเด็กน้อยได้ทั้งกบ
เออ เขามาให้ทั้งกบทั้งเด็กน้อยวะดิ
ลืม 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 ลืมไปเลย
โอ้ ลืมเลยติแม่
ลืมเลย เขาอะโทรมาเมื่อวานนี่ เขาว่าให้ โอ้ย แม่บ่คิดพ้อเลย ว่าซั่นดอก
เ
เว้าแล้วก็บ่คิดพ้อ ว่าซั่นดอก
อืม
สดได้แม่
เออ
บ่คิดพ้อเลยว่าติแม่ สาธุ สร้าง
โอ้ย ได้สามตัวเต็มๆ แล้ว ซั่นเพิ่นว่า
เออ
โธ่
สามตัวเต็มๆ เลย ว่าซั่นว่า
โอ้
โอ้ย คือหมานแท้เนาะ ว่าซั่นดอก
เออ
หมานอยู่ตอนนี้ ขอค่าปลาทูแน่เด้อ ว่าซั่น
เออ เขา
โอ้ย นี่เราบ่อยากโทรมา ใครไหนดอก ว่าซั่นดอก
เขาเอาปลาทูมาให้ เขาบอกว่าเก็บตังค์แม่เลยขอค่าปลาทูให้เขานำแต่ว่าเด้
พอแล้วก็หัวขวัญกัน ว่านี่
เออ
โอ้ แม่โทรไปบอกลูกชายอยู่ทางพุ้น
เออ โทรไปบอกลูกชาย โทรมายามคืนมาเล่นนำแม่น่ะ
อืม
ก็เลยบอกมาซื้อแน่เด้อล่ะ
อืม
เอายัง มันมาให้ซื้อเอา มีเท่านี้ล่ะ สามตัวเท่านี้ล่ะ ครับ ครับ
เออ
เอาครับ แม่นี่บ่รู้สึกเลยบาดนี้
โอ้ บอกลูกแล้ว
บอกลูกแล้ว บ่รู้ บ่คิดพ้อเลย มันเขาโทรมาทวง
อ่ะ
โอ้ย กูก็คิดซัวคือหมาแท้ บอกว่า
เออ
คือซ้ำหมาตัวกูเนี่ยเนาะ ว่าซั่นเนาะ
เออ
สามตัวด้วยเนาะแม่เนาะ
สามตัวเต็มๆ เลยนะแม่เด้อ ซั่นว่า
เออ
เออ ได้หลายปานใดล่ะ ให้อยู่ ว่าซั่น
เออ
มันแหะล้านบ่แม่
มันก็บ่รู้แล้ว เราดอก เน้นถืกหน่อยถืกหลายก็นิดหน่อย นิดหน่อย
เออ นิดหน่อย นิดหน่อยฮะเจ้
นิดหน่อย
อืม
เอ้ย ได้กันดีคือกันละบักหล่าเอ้ย เอาโลดว่าซั่น
เออ
ที่แม่บ่มีดอกว่าซั่น
คนบ่ได้ยินหลายเด้ ได้ยินเทื่อเดียวตัวเดียวเด้ ก็เลยโยนแทนตัว
โอ้ เพิ่นก็บอกไว้คักเนาะแม่เนาะ อาจารย์เพิ่น
ก็สิบ่เชื่อปานใดดอก
ฮะ
เพิ่นบ่เสียปานใดทำไมเพิ่นเสียนั่น ล้น
โอ้เพิ่นนี่จะได้หลาย
ล้น
เพิ่นนี่
เออ
โอ้มันก็คักคือกันแม่นบ่ โอ้
ว่าเพิ่นก็ฟังอยู่
เน้นคักเด้อ
เอ
เออ
อ
อ่า โอ้
บอกคักอยู่เห็นบ่บอกผู้ใด
อ่า
บอกแต่พ่อกับแม่
อ่า
ผู้อื่นบ่บอก
อ่า
จังได๋ก็แม่
บอกแต่ปักห้องพอละกันนี้
เออ
บอกแล้วกันนี้ อืม
จำได้บ่จำได้ก็บ่สน
บ่สน คันจะไปจังนั้นเด้อเจ้าจังสิได้
เออ
เออ
เจ้าไปเจ้าก็ได้ดิ
บ่มันสิย่างเขาบอกอยู่พี่เด้ว่าติ
โอ้ยบ่แล้ว
อืม
ยังว่าบ่คือหมูยังว่า
เออ
อ่า บอกเราไปเลยเป็นบ่แม่
บอกแล้วก็ไปเลย
อืม
บอกมันยามมื้อเช้ามันก็ไปยามมื้อเช้าเลย
โอ้
แตกคักแตกคักว่าติแม่
อืม
โอ้ยตัวนี้ว่าติ เออ
อ่า
ตายแน่ละเจ้ามือมึงโสดเลย
เออ
เอา
เออฝากไว้ว่า
สามตัว
ตายแกบแท้มันบ่
เออ
เออ
โอ้เจ้ามือตายแก่แท้ว่าติ
บ่นั่นตัวผู้น้องก็บ่เอาตัวบัดนี้
เออ
ไปเลยตัว เลี้ยวกันตัว
เออ
ครับพี่กับผม678นะครับเนาะ แขนพอแขนเราแต่ไป
ได้
หาใส่อี
เจ้าผู้อยู่ไกลพุ่นแล้ว
ก
เออ
ผู้อยู่ไกลคันบอกเขาแล้วเขาก็นั่นเลยเด้
เออ
เออ
เอาว่าคือเฮาเด้
ครับ
อืม
เฮาก็อีเทียกอีทอนอีที่เทือนออกไปเอามาขนมมันตัว
เออ
อ่า
เอามันได้ยินหลายหม่อง
นี่ล่ะเรียกอันห้ามันนี่ล่ะมาพา
ครับ
เออ
บัดที่ได้บัดที่แม่
เออ
บัดที่มามันพอยากแต่ที่มีคนเสือบ่หั่นล่ะ
เพิ่นก็แม่นคักนี่เนาะแม่เนาะ
ตายหมดบ้านหมดที่หมดนั่นเลย9229
เออ
โอ้ยบ่มีขาย
เออ
โอ้
พันละ20 30ก็ซื้อ
เออ
ไปเอาเลขดังไร
อ้า
เออลืม
เขาแน่อีหลีเลย
เออเรียนนำแต่เด็กดังเพิ่น
เออ
ผมฝันก็มาได้คือกันอีกดีแม่
เพิ่นก็ยังว่าอยู่เนาะตายแท้เด้อมึง
เออ
เอาเป็นจังไดแม่งวดนี้ฝันบ่
บ่บ่บ่
บ่ทันได้ฝันติ
บ่
ฝนบ่กัดบ่กระซิบบอกบ่
ยัง
อืม
แต่ว่าเพิ่นโทรมาอยู่มื้อเช้านี่
เฮ้ยเพิ่นว่าไหนแม่
บ่ได้ว่าบ่ได้ว่าหยัง บ่ทันได้ว่าหยัง
เอาโทรมา
เออมีแต่ว่าตายแท้ละมึงบาดเลยเจ้ามือ
เออ
มีแต่ว่ากันนี่ล่ะว่ากันน้องชายเพิ่น
โอ้
ทำบ่ทันได้บอกอิหยัง
แต่ว่าเพิ่นเตือนไว้แล้วว่าตายแท้จะมึงงวดนี้
เออ
โอ้
โอ้ เพิ่นฮอดลาวไปแม่เพิ่นข้ามโขงไปเพิ่นเดินธุดงค์ไป
ยังบ่ถอนท่านหอนง่ายเด้อ
โอ
อืม้ เอา
บ่หอนง่ายเด้อไปนำวัดห่างห่างไป
เออ
โอ
นำมา
้
โอ้พิษปลาหลอกปลายังไปทั่วเทศ
เออ
อ่า
ทั่วแดนไปน้ำเนียวน้ำนิ่มน้ำยังไปทั่วที่ทั่วแดน
ครับ
อ่า
เอา FC
น้ำปลาน้ำยังไป
กดล่อไว้เด้อครับเด้อได้ยินคักป่านนี้แล้วว่า
คนละ
งวดนี้ตายคักๆเจ้ามือว่าซั่นว่า
ให้มันใกล้ๆ
อ่า
ใกล้ๆเด้อคน
อืม
มีใกล้ๆพี่แม่
ใกล้ๆ
อืมแต่ว่าเพิ่นได้แล้วล่ะเพิ่นบ่บอก
คนบ่บอกว่าท่านบอกให้
อืม
บ่คักก็บ่บอก
เอออืม
ไว้หาก่อนเนี่ยเพิ่น
โอ้
เขาผู้เดียวเพิ่น เขาเซ็นเลย
โอ้
คนเดียว
ตัวเดียวของเพิ่นงวดก้อนนี่ก็ได้
เออสามเพิ่นเอาใส่สามตัวเลย
อ๋อ
เพิ่นห่มถามเพิ่นเพิ่นก็บ่บอกเพิ่นว่าเพิ่นบ่รู้
อ่าบ่รู้ครับมันก็ว่าจังซั่นล่ะ
แม่นแม่น
เพิ่นบ่รู้
อืม
อ่า
อาจารย์นะมาบ่ได้อันเล่นเลขเล่นเบอร์ดอกไม่ออก
อ่า <laughs> อ
<laughs> เออื
ม
เพิ่นได้มาแล้วเรียบร้อยแล้วเพิ่นยังบ่ทันได้เอ่ยปาก
โอ้ แต่ว่า 16 เมษายนนี่คือเจ้ามือตายแกบเลย
เออ
ยินแต่เพิ่นว่าหยอกน้องเพิ่นจังซั่นล่ะ
อ่า
เราหยอกน้องเพิ่น
อ่าอ่า โอ้
มึงบัดนี้ล่ะเจ้ามือเพิ่นสิตายแท้ว่ะ
<laughs>
เพราะว่าจะเว้ากัน
เออ
เออ
ว่าควรกันเนี่ยนี่ล่ะ
เออครับผม
เออ
โอ้ก็สิคักแท้เนาะนายเอ้ยซั่นดอก
เออ
เออ
เพราะว่าแม่ว่า
เอา
<laughs>
ฟังเอาครับเด้อ FC ครับผมงวดนี้
นั่นก็เอาคักๆเด้อซั่นดอก
อ่า
ให้มันได้สร้างต่อไปเด้อว่าซั่นดอก
เออ
เอาคักๆเนาะ
ว่ากันเพิ่น
เอองวดนี้แหละเจ้ามือสิตายแก็บว่าซั่นครับ FC ครับผม
ได้ก็โทรมาบอกโยมแม่
อืม
เนาะเพื่อให้ FC แบ่งปันกันเนาะแม่เนาะ
มา อะไรโทรมาแล้วดอก
อืม
ครับผม
มีฉะนั้นพี่น้อง FC ก็กดรอกดติดตามไว้
ครับผม
เนาะจะมานำให้แม่น้อย
ทาง ทีมงานที่มาติดตามให้นะครับเนาะที่บ่ได้ขาดครับ
อ่า
FC ครับผม
อย่าลืมข้าวคือจังหวัดที่ผ่านมา
เออ
เนาะ
โอ้ยจะมันเสียเส้นยังวะ
โอ้ให้คักให้แน่ไว้เนาะ
อืม
นี่ละบุญกูกับบ่มีคือกันนั่นละ
อ่า
พี่จะบุญลูกกันลูกเอาไป
เออ
อ่าอ่าเอาลูกหลานก็ยังได้อยู่เนาะแม่ยังมีคนได้อยู่ก็ดีอยู่ละ อ่า
ลูกบ่เข้าใจนี่ก็บ่ฮู้จักได้
เออ
อื
บ่ฮู้จักคือกันพากันแต่92
ม
92
เออ <laughs> เออ
เออ
โอ
ตัวละ 20 บาท30
้
บาทแต่พากันห่อกัน
เออ
เออ
ซื้อ เอาซื้อลงไปสู่
เอา
อ่า
เออ
เพิ่นก็ว่าอยู่ได้ล่ะ
ว่า
ตัวนั่นน่ะจะไปโหแต่ตัวเดียวหลาย
อืม
เออ
มันสิดับบาดนี่ล่ะเอิ้นว่า
โอ
โอ้้เป็นจังไดบัดนี้เตี้ย
เออ เสือบ่บัดนี้ว่าไหมอืม
ตายแกบอีหลี
เออ
ไม่ใช่เพิ่นว่าสิดับบาดนี่ล่ะ
โอ
เออ
้
มันเอาคักๆโลด 92
เออ เออ
เออ
อืม
ไปเอามาแม่นี่ดีว่ามีจักตก
บ่มีจักโตเลยเนาะแม่เนาะ
บ่มีจัก
เออ
มาสามตัวแตกอยู่นี่ซ้ำ เออ
แต่แค่เดียวตัว
อืมแต่กัดมาแม่เนาะ
เออ
นี่หาใส่ปล่อยอีกเลยแม่บัดนี่
จังหวะ
มันสิพอง่ายบ่ล่ะเฮา
เออ
โอ้หลายงวดผ่านหลายงวดมาเด้จังว่าจังพอสิ
อืม
อ่า
อืม
นะอย่าที่เสียที่บอกคนว่านั่นเนาะ
อืมแต่ว่าก็ได้ยินคักผู้ใดแล้วบ้านงวดนี้เจ้ามือสิตายแก่ปะ
อ่าอ่าอ่า
ไม่
เออ
วันนี้นะเจ้ามือมันสิตายบัด ตายแก่บัดนี้ละเจ้ามือ
เออ
เออ
บัดนี้ละเอ้ยเอาคักๆเด้อคุณเอาได้เพิ่นว่า
เออ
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 เอามาให้นั่นน้ำคักๆเลยนะ
เออ
อ๋อ
กินแกงขี้เหล็กนั่นล่ะสู้
เออ
เออ
เอาก็ว่าเออแกงขี้เหล็กก็กินแล้วก็ฉันดอก
เออ
เออ
ฟังว่าจะเล็กเล็กแน่ฉันดอก
เออ
เออ
ว่าก็เป็นว่าอะไร
อืม สำหรับคุณแม่ก็ยังบ่ทันได้ฝันเนาะแม่เนาะ
บ่
เดี๋ยวจะมาตามให้
ฝันบ่ยาก
ครับผมเพิ่งต้องงวดเนาะ
อ่า
อืม
จะมาตามให้
บ่ตัวบ่ตัว
เออ
เดี๋ยว
เออ
บ่ทันต่อดอกลูกกับท่านมาฟัง
โอ้บ่เลขเพิ่งออกกันนะแม่
อ่า
แต่คือสิบ่ทันได้ฝันนั่นเพิ่งเลขออกเมื่อวานนี่เนาะ
อ่า
เออ
อืมเฮ็ดจังไดแต่ที่มันก็ฟ้าวมาเลยดีตัวบ่มาตั้งวันยังบ่แลง
อืมอืม อืม เอา
ว่าทันได้ฝันว่า
ครับ
อาจารย์พระธุดงค์เพิ่นก็ติดต่อมาดอกพี่น้องเนาะกดติดตามกดรอไว้
เออ ครับ
ลูกชายเพิ่นโทรมาเจ้า
อ่า
อืม
โทรมาเพิ่นก็มาเว้าเนี่ย เพราะนั่นล่ะเออคนนี้ถือมีชายเพิ่นนั่นล่ะถือผู้เก็บน่ะ
อ่า ครับ
อ๋อ
อืม
เออเขาให้ค่าประตูบ่ล่ะ
เออ
ขอเขาโยเขาว่าเขาคันขอค่าประตูเขาก็อยากโทรมาเนี่ยเออ
เออ เออ
ขอโทษขอโทษจ้า
อืม
เออ
อืม
แล้วก็สิให้ย่นหลานะแม่แต่ของพ่อได้ได้เนาะ
เอา
เออให้ร้อยบ่โทษ
อืม เออ
อืม
ออกหยอกมันซื่อๆดอก
โอ้ว่าเพิ่นให้นี่ให้ตลอดเนาะแม่
จังหูจักโย เออ
อ่า อืม
ที่จังแต่ว่าอันนั้น ที่แต่ว่าลากับน้องชายเพิ่นล่ะ
เนี่ย
ระวังไว้ดีเด้อมึง เจ้ามึงตายแท้ละบาดนี้
เอ อ
ว่า
ของแท้พี่น้องเอาระวังไว้พี่น้อง
เออเออ โอ้โห
เออ
เออ
เอา
เออคักๆนะ
เออเอาครับผม
พี่น้องมันก็มาตอบกันเนาะ
ครับผม
อาจจะหัว
อืมเอาตามนั้นนะคุณแม่เนาะกดรอกดติดตามไว้เนาะแม่เนาะ
เออ เออ
เอาจะมาตามให้พี่น้องเนาะขอบคุณคุณแม่คนหลายๆครับ
ครับผม ครับผม